กราบสวัสดีครับ พบกับผมกับ PropertyChiangRai นะครับ วันนี้พามาดู บ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ เนื้อที่ หนึ่ง งาน หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวานะครับเนี่ยครับบ้านลักษณะ สีชมพูเนี่ยนะครับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำเอ้ยสามห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับผมนะฮะ เนื้อที่ก็ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวาอย่างที่ได้พูดไปนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบข้างก่อนพาเข้าไปเดินตัวบ้านนะครับผม พิกัดอยู่โป่งแพร่ซอย สิบสี่ นะครับผมเลยวัดมาจะ มีป้ายซอยบอกไว้นะครับ ถ้าถึงซอย สิบสี่ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็บ้านหลังแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูในบ้านก่อนนะครับ นี่คือบริเวณรั้วนะครับรั้วตัวบ้านนะครับผมไปจนถึงต้นต้นกล้วยนะครับ นี่คือบริเวณของตัวบ้านนะครับ หน้าบ้าน พื้นที่ตรงนี้มีสองแปลงนะครับ มีแปลงพี่กับแปลงน้องนะครับ แปลงพี่คือ ตัวบ้านนะครับ ที่สร้างตัวบ้านนะครับ ส่วนแปลงน้องนะครับ จะเป็นบริเวณของรั้วตรงนี้นะครับ ไปจนถึงหลักเสาตรงนั้นนะครับ ซ้ายมือผมเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ขวามือ บ้านไปจนถึงรั้วนู้นเป็นอีกหนึ่งแปลง พาไปดูในตัวบ้านกันเลยครับ ตัวบ้านก็ สร้างมาประมาณสองปีกว่านะครับฝ้าเพดานอาจจะต้อง มีซ่อมบำรุงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือ โครงสร้างภายในบ้านยังสวยงามนะครับ บริเวณนี้ก็เป็น สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ นี่คือบริเวณห้องนอนหน้าบ้านนะครับผม ครับ บ้านสร้างใหม่เลยนะครับ สร้างประมาณสองปีกว่านิดๆนะครับ นี่คือ ห้องครัวนะครับ ทางออกหลังบ้านนะครับ เป็นครัวในบ้านนะครับ นี่คือบริเวณของห้องนอนนะครับ ครับ ส่วนฝ้าเพดานด้านในห้องไม่มีอะไรนะครับ นี่คือก็บริเวณห้องนอนของพ่อเองนะครับ นะครับ อ่านี่เป็น ห้องนอนใหญ่นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ อ่า ห้องน้ำก็ครับ มีชักโครกให้นะครับ มีอ่างล้างหน้านะครับ มีกระจกครับผมนะฮะ และห้องนอนสุดท้ายนะครับ อ๋อนี่เป็นห้องน้ำครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ นะครั นี่เป็นบริเวณห้องน้ำด้านนอกนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นมีสายให้นะครับ ครับ ชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับสองสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ ด้านในสวยงามครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ห้องครัวเป็นห้องครัวภายในบ้านนะครับ นะฮะ หากใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ ในช่วงเวลาของ ห้าโมงสามสิบห้านาทีนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู นี่คือบริเวณพื้นที่กว้างของหน้าบ้านนะครับ และข้างบ้านนะครับผม นี่นะครับ จะมีพื้นที่เหลือ ในมุมของด้านขวาของตัวบ้านนะครับนี่นะครับ แต่ว่าด้านซ้ายนั่นจะติดกำแพงอ่าหรือว่าเป็นพื้นที่อีกโฉนดหนึ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับผมตัวบ้านจะสร้างชิดไปทางซ้าย และจะมีพื้นที่ว่างด้านขวาและหน้าบ้านให้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนบริเวณของการเข้ามาก็นี่ครับ ห่างจากถนนดำไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับนี่คือถนนหลักนะครับ วิ่งมาจากวัดโป่งแพร่นะครับวิ่งมาปุ๊บ ซอยสิบสี่นะครับผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ นะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บนะครับ จะเจอบ้านหลังแรกเลยนะครับขวามือครับผมนี่ครับที่เห็นประตูนี่นะครับ นะครับ นี่ก็คือบ้านที่เราจะขายนะครับล้านสามเนื้อที่ หนึ่งงานสิบสามตารางวานะครับมีพื้นที่เหลือด้านข้างครับด้านหน้านะครับ ตัวบ้านจะสร้างชิดไปทาง มุมด้านซ้ายของพื้นที่นะครับและด้านหลังนะครับผมอ่าฮะ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับพื้นที่ อ่าพิกัดโป่งแพร่แม่ลาวนะครับซอยสิบสี่ ตัวบ้านก็ ต้องปรับปรุงด้านนอกนิดหน่อยครับมีช่วงของฝ้าฝ้าเพดานด้านนอกนะครับ ที่ต้องปรับปรุงแล้วก็ตัวของรั้วกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะครับแค่นี้เองนะ ส่วนภายในตัวบ้านนะครับ ก็แค่ทำความสะอาดนะครับไม่มีอะไรนะครับ ส่วนของโครงสร้างยังยังดีอยู่แล้วก็ฝ้าเพดานไฟดีทั้งหมดนะครับ อย่างที่แจ้งไปบ้านยังสร้างไม่นานครับสองปีกว่าๆนะครับผม บ้านสวยครับนะ